นี้กันนะคะ เกมชื่ออะไรไม่รู้นะจำไม่ได้ เกมไปเล่นกันเลย ไม่เมื่อคลิปที่แล้วมันเสียงมันจะติดลมเสียงมันจะติดลมไปหน่อยใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ก็เราก็คือเปิดพัดลมให้เบาได้แล้วเดี๋ยวเราจะลบคลิปนั้นนะคะ แล้วก็เอาคลิปนี้มาแทนเนาะ ก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวเราจะเล่นคลิปนั้นในภายหลังนะคะ อันนี้ไงมาแล้ว เพื่อ แล้วก็ตบเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ตบเขาแล้วค่ะ โอ้ยก็แล้วก็หนีเขานะคะ โอ้ my god my god โอ้ my god โอ้ย โอ้ god เพื่อทุกคนเราตาย กระแทกกำแพง โอเค ต่อนะคะ
น้ำไปล้างแล้วก็ไปคว่ำไว้หมดเลย ประตูมาช่วยพี่นาวล้างแก้วน้ำแล้วไปคว่ำเอาไว้
โอเคทุกคนแล้วก็มาแล้วนะเหมือนจะโดนพ่อเรียกไปใช้ เออ ช่างมันเถอะทุกคน แล้วก็มาเราก็มาฟินกับเกมดีกว่า ได้ยินเสียงคนตบ กันเสียงดัง เหมือนเราจะไปตบเขาแต่ตบไม่โดน มีคนไล่ตบกัน เออเออ ไปบางละจันบางละจัน นี่ขึ้นมาหรือเปล่าขึ้นมาหรือเปล่า ขึ้นมาเออ เอ้ย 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 สมแล้วนะ เอ้ย หืม เอ้ย เกือบโดนตี โดนตีตีตีคนสวยได้ไงโอเคขอบคุณมากพ่อนุ่ม มาแล้ว ไปตบ เราก็ไปตบกับเขาด้วยไหม อุ้ยตายเลย โอเคทุกคนเราก็จะมาเล่นแมปอื่นกันดีกว่านะเหมือนว่าแบบนี้มันจะน่าเบื่อเกินไปอ่ะ โอเคช้ามาก ไม่อยากรบกวนต้องถ่ายคลิปอยู่ เปิดแอร์